เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 6 มีนาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่รายงานเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมกันก่อนโดยทางคอร์ดออฟไซด์เว็บลูกหนังแดนผู้ดีครับได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะโละทิ้ง 2 ผู้รักษาประตูที่มีอยู่ในตอนนี้ ทั้งอังเดรโอนาน่าและก็อันตายบายินเดียออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงทันทีครับและก็ได้มีการ list ประตูรายใหม่เข้ามาทดแทนแล้วด้วยโดยสำหรับโอนาน่านะครับที่ก่อความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกสโมสรก็พร้อมจะเปิดรับฟังข้อเสนอหากว่ามีทีมสนใจถึงแม้เพิ่งจะมีข่าวลือว่าเจ้าตัวน่ะอยากจะอยู่กับทีมให้นานที่สุดก็ตามในฝั่งของอันตายบายินเดียครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อยากจะปล่อยออกจากทีมเท่าไหร่แต่ทว่านายด่านทีมชาติตุรกีค่อนข้างชัดเจนว่าเขาน่ะอยากจะย้ายออกไปเพื่อรับบทมือหนึ่งกับสโมสรอื่นมากกว่าซึ่งนั่นทำให้สโมสรก็จะไม่ขวางทางนักเตะและก็พร้อมจะปล่อยออกไปแต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอที่เข้ามาด้วยครับเนื่องจากว่าทั้งสองรายก็ยังมีสัญญาเหลือกับทีมอีกถึง3ปีด้วยกัน ต่อเนื่องกับเรื่องนี้ครับทางคอร์ดออฟไซด์ก็รายงานเพิ่มเติมมาว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เข้าสู่การท้าชิงกับนิวคาสเซิลในการล่าตัวเจมส์แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูมือดีวัย 22 ปีของเบิร์นลีย์ที่ซีซั่นนี้ครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเสียไปเพียง 10 ประตูและก็เก็บคลีนชีทได้มากถึง 24 เกมจากการลงเล่นทั้งหมด 34 ครั้งในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับอย่างไรก็ตามหากว่าเบิร์นลีย์สามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในซีซั่นต่อไปก็อาจจะเป็นงานยากสำหรับทั้ง2ทีมหรือว่าต้องจ่ายค่าตัวสูงเกินกว่าปกติเท่าตัวเลยเลยครับดังนั้นสำหรับดีลนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมเรา มากันที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของทางลูคัส คาลาโตรีสายข่าวแดนฟ้าขาวนะครับกับข่าวการเสริมเกมรับของทีมโดยจากอัปเดตครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในกระบวนการเจรจาซื้อตัวควนคีมิเนสกองหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีจากสโมสรโรซาริโอเซ็นทรัลในอาร์เจนตินาและก็มีดีกรีทีมชาติฟ้าขาวชุด U17 U18 และก็ U20 ที่เข้าชิงแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นดังกล่าวด้วยนะครับเข้ามาร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์อันแสนดุเดือดกับเอเย่นของแอนโทนีนะครับที่มีต่อรูเบนอาโมริมสำหรับการปฏิบัติต่อตัวนักเตะในความดูแลของเขาซึ่งได้รับโอกาสลงสนามเพียงน้อยนิดครับตั้งแต่กุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามารับงานซึ่งเขายอมรับว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆที่ไม่ให้โอกาสแอนโทนีเลยพร้อมกันนี้ครับก็ยังปิดท้ายด้วยกันบอกว่านักเตะแมนยูไนเต็ดหลายๆคนส่วนใหญ่ที่ย้ายออกไปเล่นยังสโมสรอื่นต่างก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีทุกคนโดยเฉพาะตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุมทีมนั่นก็ยิ่งแสดงเห็นอะไรบางอย่างในตัวกุนซือรายนี้ครับโดยเอเย่นของแอนโทนีเนี่ยได้จัดหนักเอาไว้ว่า ผมเคารพความเห็นของรูเบน อาโมริมนะ แต่ผมไม่เห็นด้วยกับแนววิเคราะห์ของเขาเลย การกล่าวหาอันโตนี่ว่าไม่ประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงเพราะว่าความแข็งแกร่งเป็นข้อโต้แย้งที่ผิวเผินมากๆ และมันก็ไม่สะท้อนถึงความเป็นจริงเลยแม้แต่น้อย ความเป็นจริงก็คืออันโตนี่ไม่ได้มีความมั่นใจเพียงพอกับโอกาสลงสนามนับตั้งแต่รูเบน อาโมริมมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจาก 15 เกมเขาได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 252 นาที เทียบเป็นสัดส่วนแค่ 18.6% เท่านั้นจาก 1,350 นาที คุณจะตัดสินนักกีฬาที่ไม่ได้รับความสำคัญและจะพิสูจน์คุณค่าของเขาได้ยังไงกันล่ะ การย้ายมายังเรอัลเบติสพร้อมกับการได้ทำผลงานได้ดี มันสะท้อนถึงความสุขกับชีวิตที่นี่ และก็เป็นการตอกย้ำว่าการตัดสินใจครั้งนี้ถูกต้องแล้วคำกล่าวอ้างของรูเบน อาโมริมแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่มันก็เป็นการลดคุณค่าของลาลีกาสเปน ซึ่งมีสโมสรที่ประสบความสำเร็จทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ยูโรปาลีกมากมายมาแล้ว เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นของเรอัลเบติส ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการจัดการต่างๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่านักเตะหลายคนก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในสโมสร แต่กลับย้ายออกไปและก็ประสบความสำเร็จที่สโมสรอื่น ซึ่งทำให้เราต่างสงสัยว่ามันเป็นปัญหาที่นักเตะจริงๆหรือไม่ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมก่อนที่เขาจะนำลูกทีมปีศาจแดงบุกเยือนเรอัลโซเซดาดทีมดังจากสเปนในศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนนี้ใน part ที่ 2 กันนะครับมากันที่ประเด็นแรกครับรูเบน อาโมริมออกมายืนยันอีกครั้งว่าระบบหลัง 3 ที่เขากำลังใช้อยู่ไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนและเขาก็ยังคงจะยึดมั่นในแผนการเล่นนี้ด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ชี้แจงว่า ผมรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างแต่บางครั้งเราไม่ได้ผลการแข่งขันเรามีหลายเกมที่ต้องชนะผมรู้ดีถึงผลกระทบที่ตามมาเมื่อไม่ชนะแต่ผมก็ยังมั่นใจมากเหมือนกับวันแรกที่ผมเข้าทำงานที่นี่ผมหงุดหงิดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแต่ผมก็ยังมีความมั่นใจทีมของเรามีปัญหาหลายอย่างแต่ไม่ใช่ระบบการเล่นเรากำลังพยายามทำงานแก้ปัญหาเหล่านั้นแน่นอนว่าระบบการเล่นจำเป็นต้องใช้องค์ประกอบที่แตกต่างกันแต่ผมชัดเจนมาตลอดผมมีไอเดียอย่างเดียวเราพูดกันถึงระบบการเล่นแต่ผมไม่มองฟุตบอลแบบนั้นปัญหาของเราคือวิธีการเล่นมากกว่ามันค่อนข้างเรียบง่ายคุณขึ้นเกมด้วยกองหลัง2หรือว่า3คนและก็ให้มิดฟิลด์1คนลงต่ำผมยังมั่นใจมากนะเพราะผมมีไอเดียสำหรับใช้เล่นฟุตบอลผมไม่ได้พูดถึงระบบการเล่นแต่ถ้าว่าเป็นวิธีที่ผมมองฟุตบอลและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่เปลี่ยนแปลงเราจะได้เห็นกันว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ประเด็นต่อมาครับกับการหนีบรรดาดาวรุ่งบางคนมายังสเปนในเกมคืนนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็มีชื่อของแฮร์รี่อาร์มาสแบ็กซ้ายวัย 17 ปีติดทีมมาด้วยส่วนในรายของแจ็คเฟลเชอร์อีกหนึ่งแดนกลางวัย 18 ปีที่ได้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลายครั้งแล้วหลุดโผรายชื่อครับพร้อมกันนี้อาโมริมก็ยังได้ชี้แจงถึงประเด็นการเลือกทีมของเขาในการรับมือกับโซเซดัดคืนนี้ด้วยโดยรูเบนอาโมริมครับได้ชี้แจงเอาไว้ว่า สำหรับแจ็คเฟลเชอร์เขาไม่ได้ซ้อมกับเราและเขาก็มีเกมสำรองก่อนเจอกับฟูลแลมส่วนแฮร์รี่อามาสอยู่ที่นี่กับเราวันนี้และในเกมล่าสุดกับฟูลแลมเราเองก็อยากจะให้อามาสอยู่ในทีมเหมือนกันแต่เพราะเขาลงเล่นเต็มเกมกับอาร์เซนอลใน FA ยุทธครับเขาจึงไม่ได้อยู่ในทีมของเราในเกมนัดก่อนเราพยายามจะจัดการทุกอย่างให้ลงตัวและก็คิดถึงการเปลี่ยนตัวทั้งหมดเรารู้ว่าเมื่อนำผู้เล่นบางคนเข้ามามันถือเป็นก้าวสำคัญเรากำลังระมัดระวังเรื่องความคาดหวังของเด็กๆด้วยตอนที่ผมเลือกทีมผมจะดูนักเตะที่เรามีที่ฝึกซ้อมกับเราจากนั้นผมก็จะคิดถึงการเปลี่ยนตัวซึ่งเป็นเหตุผลที่ผมเรียกนักเตะบางคนเข้ามาด้วยแล้วก็พยายามจะดูว่าพวกเขาฝึกซ้อมกับเราได้หรือเปล่าแล้วก็ดูว่าจะเอาพวกเขามาเล่นหรือว่าแค่ให้นั่งบนมานั่งสำรองให้แฟนๆได้เห็นนักเตะเยาวชนเยอะๆผมพยายามจัดการทุกอย่างนะเพราะว่าผมรู้ว่ามันเป็นก้าวสำคัญสำหรับพวกเขาและผมพยายามรับมือกับทุกอย่างดังนั้นเมื่อผมทำทีมผมจะคิดถึงทุกด้านทั้งการพัฒนาของเด็กๆทีมของเราและก็ไม่ใช่แค่สิ่งที่จะดูดีสำหรับแฟนๆหรือว่าแค่สื่อเท่านั้น เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของมัทไทส์เดลิกกองหลังคนสำคัญของทีมนะครับที่เขาได้ยอมรับว่าตอนนี้เป้าหมายหลักของทีมก็คือการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้สถานเดียวเพื่อต่อยอดกับการได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าโดยกับเรื่องนี้ครับมัทไทส์เดลิกได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรารู้ดีว่าตัวเองยังไม่ดีพอและพยายามปรับปรุงสิ่งต่างๆเราเผชิญหน้ากับความกดดันและก็คำวิจารณ์มากมายและสำหรับผมแล้วมันก็เป็นเรื่องไม่ปกติด้วยเพราะผมเคยอยู่กับสโมสรที่มีความคาดหวังในการคว้าแชมป์คุณต้องออกไปลุยต่อทำงานหนักและก็พัฒนาขึ้นจริงอย่างที่คุณบอกว่านั่นคือเป้าหมายของเรากับการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและก็ผ่านไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าเราต้องทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าชัยชนะและก็หวังว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมวันนี้ซึ่งพวกเราก็ต้องทุ่มสุดความสามารถเพื่อผ่านเข้ารอบไปให้ได้ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 6 มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ